แก้ไขปัญหาทำธุรกิจไม่สำเร็จด้วยการเตรียมตัวที่ถูกต้อง การตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายด้วยอารมณ์ เป็นข้อผิดพลาดที่ใหญ่หลวง คนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ต่างก็ใช้หลักการที่กล่าวถึงในเว็บไซต์นี้ ดังนั้นคุณจะต้องทิ้งอารมณ์ที่ตื่นเต้น เนื่องจากเห็นโอกาสทางธุรกิจไปเสียก่อน แล้วหันมาเตรียมตัวจะดีกว่า การเตรียมตัวที่สำคัญซึ่งจะนำไปสู่ความสำเร็จในธุรกิจนี้ก็คือ การคิดระบบที่สามารถแก้ไขปัญหาหลัก 2 ประการของธุรกิจเครือข่ายได้ ระบบนี้จะต้องสามารถหา 1. รายชื่อคนที่จะมาขอทำธุรกิจกับคุณเอง และ 2. ระบบนี้จะต้องสามารถหากระแสเงินสดหมุนเวียนได้ สิ่งนี้เป็นเรื่องของเทคนิคการสร้างเว็บไซต์ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ทำให้คนเข้ามาหาคุณ และตัดสินใจทำธุรกิจร่วมกับคุณเอง เครื่องมือนี้จะทำงานแทนคุณทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ศึกษารายละเอียดเรื่องนี้ได้จากหนังสือ MLM ALPHA NO.1 หากคุณเองยังไม่สามารถทำ2ข้อนี้ได้ สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นก็ยังไม่ใช่ระบบที่แท้จริง แสดงว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ อย่าเพิ่งตัดสินใจลงทุนสมัครกับบริษัทใดๆ มิฉะนั้นคุณจะพบกับความล้มเหลวแน่นอน ถ้าคุณยังสร้างระบบ2อย่างนี้ไม่ได้ คุณสามารถโทรศัพท์มาปรึกษากับเราได้ อย่าลังเลสงสัยที่จะหาคำตอบ หากคุณคือผู้เชี่ยวชาญกูรู จงแสวงหามันเถิดเพื่ออิสรภาพทางการเงินของคุณ มีคนมากมายที่เดินเข้ามาในธุรกิจนี้ แล้วเดินจากไปด้วยความล้มเหลว เพราะว่าเห็นแต่โอกาสทางธุรกิจและอิสรภาพทางการเงิน แต่ไม่ได้คิดว่าจะต้องทำอย่างไร จึงจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ พวกเขาเห็นแต่โอกาสทางธุรกิจ แต่ไม่รู้วิธีสร้างธุรกิจ เขาคิดว่าเขามีโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งก็อาจจะจริงก็ได้ ทุกคนก็ต้องคิดเหมือนกับเขาถ้าเห็นโฆษณาอย่างที่เขาเห็น ซึ่งก็คือโฆษณาที่พูดถึงแต่โอกาสทางธุรกิจ แต่การทำแบบนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรกับการไปหลอกลวงคนอื่น ให้เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับคุณ ธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริงนั้นต้องสามารถตอบคำถามให้กับคนที่จะเข้ามาใหม่ได้ทุกเรื่อง ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยที่มีโอกาสที่ดีมาก ที่ได้เรียนรู้จากเว็บไซต์ของเรา จึงทำให้คุณได้รู้ความจริงหลายอย่างเกี่ยวกับการทำธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริง ยังมีความจริงเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่คุณยังไม่รู้อีกมากมาย ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ คุณต้องเรียนรู้ให้หมดทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงประสบความสำเร็จ คำถามที่สำคัญก็คือ อะไรคือระบบที่คุณใช้ในการนำคนเข้าสู่องค์กรของคุณ คุณสามารถหาคำตอบได้ในหนังสือ MLM ALPHA NO.1 หนังสือที่มีเทคนิคการสร้างระบบที่จะหารายชื่อคนที่จะมาขอร่วมทำธุรกิจกับคุณ และระบบที่จะหากระแสเงินสดหมุนเวียน ถ้าคุณต้องการหนังสือเล่มนี้คุณสามารถติดต่อจากเราได้